ครับ
เราต้องเราต้องเริ่มเปิดสัมภาษณ์ด้วยเอ๋แฟร์ก่อน
เอแฟเอแฟอ่ะ
โอเค ทุกคนมายินดีกับพี่เอค่
พร้อมนะ โอเค
ใช่ครับ
พี่เอเริ่มเปิดด้วยเพลงก่อน
ะ
ค่ะ
เอแฟ
เอแฟอ่ะเอแฟอ่ะเอแฟอ่ะอ่ะ
เพลงนี้มาที่มาที่ไปยังไงครับใครแต่งครับเพลงนี้
คือเพลงนี้อะคือทีมงานบอกว่าให้พี่เออะลองแต่งเพลงเองดู พี่เอก็เลยบอกว่าพี่เออะร้องเพลงยังไม่ได้เลยจะให้แต่งเหรอ
ครับ
อ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวฟังเสียงพูดพี่เอแล้วกันแล้วเอาไปใส่ดนตรี
อ่า
เพราะพี่เออะเพิ่งร้องเพลงเออก้านตองแรปโยไปที่แบบว่า
เอ
บรรยากาศ ห้าสิบ องศาฟาเรนไฮต์อะไรอย่างเนี้ยพี่ก็เออกุหลาบกุหลาบแม่เอ๋ยอะไรอย่างเนี้ยก็เลยแต่งเป็นเอแฟเอแฟ
กุหลาบกุหลาบ ครับ
ไอ้ได้อย่างเนี้ยเอแฟร้อยจังหัวมันเป็นความรู้สึกที่เราเวลาเห็นของอร่อยอะพี่ฐิสาแล้วเราอยากกินอะร้อยจังหัวภาษาเหนือเขาเรียกล้ำขนาดอะเออภาษาอีสานแซบเวอร์แซบอีหลีอะไรเนี้ยภาษาใต้ร้อยร้อยร้อยเอแฟเอแฟก็เลยกลายเป็นเพลงเอแฟทุกคนบอกว่ามาเดินปุ๊บกลับถึงบ้านยังเอาออกจากหัวไม่ได้
โอ้โห
หลอนมากหลอนมาก
ติดหูมากพี่เอแบบ
คือไม่รู้ว่าติดหูหรือว่าหลอนหูนะครับพี่การขามีสองอย่างไอเดียเขาบอกว่าถอดเอาจากร่างลำบากมากค่ะเหมือนโดนเข้าสิงไอเดีย
เป็นไงได้รับการตอบรับเยอะมาก
ได้รับการตอบรับดีมากเลยกราบขอบพระคุณทุกคนเลยนะคะ
ตลาดของเรา
ทั้งทุกน้องๆทั้งนักข่าวทุกคนนะคะทั้งผู้ซื้อผู้ขายนะคะ
ยินดีครับยินดีครับ
ให้การตอบรับดีมากไอเดียทำให้พี่เอรู้สึกปลื้มจิตและชื่นใจก็เลยมีกำลังใจในการที่จะจัดงานต่อไปเรื่อยๆทั่วทั้งประเทศไทยอะค่ะ
ว้
อ่าวันนี้มาที่
นะคะ
าว
เดอะมอลล์บางกะปิเป็นยังไงบ้างครับกับร้านยังเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอีก
โอ้ ใช่จากครั้งที่แล้ว หกสิบ ร้านวันนี้ร้อยกว่าร้านนะคะ แล้วหลายคนที่ไม่สามารถเอ่อลงคิวทัน เพราะว่าพี่เอเปิด ห้า นาทีปุ๊บหมดเลยไอ้เดียวแล้วพี่เอก็เลือกร้านที่ดีจริงๆด้วยพี่ฐิสาขาพี่การขา
ครับผม
ถ้าไม่อร่อยเราก็ไม่อยากเอามาวางให้คนเดินซื้อไปแล้วว่าเราลับหลังได้ไอ้เดียวค่ะ ก็เลยแต่เอาแต่ร้านอร่อย แล้วครั้งนี้ที่เดอะมอลล์บางกะปิเหมือนตอนเด็กๆ ตอนที่เราขึ้นมาจากภาคใต้ครั้งแรกอ่ะเราก็มาอยู่ละแวกนี้เราก็โทรตามเพื่อนสมัยเบญจมนครเพื่อนคนใต้อ่ะให้มาเดินกันที่นี่เยอะๆมาใช้เงินให้กับร้านค้าต่างๆ ให้เต็มที่เลยไอ้เดียวเพราะว่าเรามีร้านมาลงเพราะฉะนั้นเราต้องเอาเงินมาซื้อมันจะประสบความสำเร็จพี่เอก็เลยเป่านกหวีดเขาเรียกว่าเรียกเรียกเรียกเพื่อนมาให้หมดเลยแถวนี้คนใต้แล้วก็เอาครัวทักษิณที่เป็นร้านดังตรงนี้เอามาจัดเออคอนเสิร์ตด้วยไอ้เดียวแล้วให้เขามาขายข้าวแกงเพื่อที่จะให้เขาอยู่กับเราตลอดเพื่อจะเรียกแขกให้เราทั้งวันทั้งคืนไอ้เดียวเห็นไหม
อ่า
ว้าว
คะแผนการตลาดของแม่ดีไหมคะเออ
จริงๆพี่เอเลือกยังไงบ้างครับแต่ละร้านที่มาครับ
หมายถึงว่าร้าน
เลือกร้านมา
เลือกยังไงบ้าง
ก็ต้องกินก่อนนะคะถ้าไม่อร่อยก็ไม่เอามาไอ้เดียวค่ะ ถ้ากินแล้วอร่อยปุ๊บพี่ตีขาพี่เอก็เอามาเลยไอ้เดียวค่ะ แล้วว่าบางครั้งอะค่ะ บางบางร้านเนี่ยค่ะ ถึงจะ ซี เอส อาร์ แต่เราก็ต้องชิมก่อนนะคะ
อืม
ถ้าเหมือน ซี เอส อาร์ อย่างเดียวแต่หลับตาข้างนึงไม่ได้เราก็ต้องเราต้องไปกินว่าอร่อยนะ ถ้าไม่อร่อยอ่ะเดี๋ยวพี่เอก็จะแบบว่าบอกน้องๆเออพี่ๆที่เรา ซี เอส อาร์ ว่าต้องปรับปรุงอันโน้นปรับปรุงอันนี้ไอ้เนี้ยค่ะ อะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ เออ
คู่นี้เหมือนมาเดิน ครั้งแรกไหมครับของของ
พี่สาเคยมาแล้ว
หมายถึงว่า น้องฐิสาเคยมารอบนึงแล้วค่ะ ครั้งที่แล้วแต่ไม่ได้มาวันเปิดรอบที่แล้วมาวันที่สามของงานแต่พี่กันนภัทรวันนี้เป็นครั้งแรกไอเดีย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ก็รู้สึกปลื้มจิตนะคะ เหมือนเราเป็นเจ้าของตลาด แล้วก็ลูกชายกับลูกสาวอะมาช่วยแม่
ใช่ครับ เก็บค่าแผงมาช่วยแม่เก็บค่าแผง
ในการทำเออมาช่วยแม่เก็บค่าแผง มาช่วยปล้นค่าแผงแม่มากกว่า
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
อันนี้มารอมารอชิมค่ะ
มารอชิมอย่างเนี้ย
ไอ้อย่างการการกับที่สามมาเป็นไงบ้างแต่ละร้านที่เราเดินกิน
ค่ะ
โอ้ย
จริงๆ อย่างที่สาเคยมารอบนึงแล้วค่ะ รอบก่อนหน้านี้ที่ไปเดอะมอลล์
เดอะเอ่อที่ไปเซ็นทรัลเวสเกตค่ะพี่ทิสาค่ะค่ะ
อ๋อเซ็นทรัลเวสเกต ค่ะ แล้วก็อยากจะ
ใช่
confirm ว่าอร่อยทุกร้านจริง ๆค่ะแล้วก็มารอบเนี้ยอย่างที่พี่เอบอกว่ารอบนี้ร้านเยอะกว่าเดิมด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปลองดูด้วยค่ะพี่
ใช่ ร้านเยอะกว่าเดิมเหรอ ใช่ ครั้งที่แล้วพี่ฐิสาเอารถกลับไปสองคันรถอ่ะ
เออ
ตอนมาคันเดียวอ่ะตอนกลับไปสองกะลำแบบว่า
สองกะละมังค่ะ
อะไรที่มันถูกปากเราที่สาที่เราชอบ
อุ้ยจริงๆ อร่อยทุกอย่างเลยอะค่ะ คือคือมาที่เนี่ยก็คือครบ มีทั้งแบบเครื่องดื่ม ของหวานของคาวคือมีทุกอย่างเลยค่ะ
ของคาวนะคะผลไม้อะไรก็มีค่ะมีครบทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
ครัวบ้านเอก็มีทั้งอาหารหวานอาหารคาว แล้วก็วันนี้มีหมี่ปูเพิ่มขึ้นมาไอเดีย
เมนูใหม่ใช่ไหมคะ
มีปูเมื่อกี้ทานแล้วด้วยอร่อยมากครับ
ใช่ หมี่ปูอร่อยมากเมื่อกี้ทั้งสองกินเข้าไปแล้วไอเดียแล้วทุกร้านอร่อยหมดเลยค่ะ
confirm ครับ
ไม่จำเป็นต้องร้านพี่เอแม้กระทั่งพ่อรองอะค่ะ วันนี้พ่อรองก็มาทำมีเออมีมีกรอบขายด้วยอย่างเนี้ยค่ะ
มีก่อน
ขนมหลายขนมแม้กระทั่งโรตีแม่ป้อมจากอยุธยา น้องยุ้ยก็เอามาทุกๆร้านแบบตั้งใจมากเพื่องานนี้นะคะ ทุกคนตั้งใจพี่กันก็ตั้งใจมาเดินนะ
ตั้งใจครับ
เมื่อกี้แม่เจ้าของตลาดให้ให้ให้เงินลูกไปเดินเล่นแล้วไอ้เนี้ยทั้งคู่ไอ้เนี้ยค่ะ นะนะนะอ่านี่นี่นี่อ่าพี่สาอ่าอ่าแบ่งหน่อยสิแบ่งหน่อยสิเออ
แบ่ง แบ่งหน่อยแบ่ง
เฮ้ยเขาให้คุณแล้วนี่เมื่อกี้เนี้ย
เออเออให้คนแล้วก็เอามาอีกสิอ่า
เท่าไหร่เท่าไหร่ แบ่งตังค์ตรงนี้
เชื่อยังว่าลูกชายขี้งกไอ้เนี้ยค่ะ
ได้แม่มาครับ
ด้วยความที่ที่สาเคยมาเดินแล้วอยากจะพากันไปดูร้านไหนไหม
เออร้านไหนครับ
ที่สารีบเก็บเงินก่อน
บ้าบิ่นเลยครับพี่ทิสาอ่า
คำถาม
ค่ะ
อยาก
ร้านไหนครับพี่
คำถามแปลก
พา
ทิสา
ไปแนะนำร้านไหนบ้าง
ร้าน
แนะนำร้านร้านไหน
ร้านไหนแล้วแต่พี่ทิสาเลยพี่ทิสา
ค่ะ ก็จริงๆอ่ะรอบรอบที่แล้วอ่ะที่สายแอบพลาดร้านพี่เอเพราะว่าหมดก่อน
หมดก่อนค่ะพะโล้หมดเร็ว
ค่ะ
ๆผมมาอยากมากินพะโล้มากแล้วก็หมดอีกแล้ว
มากพี่การ อ่ะ หมดวันนี้หมดอีกแล้วเหรอคะวันนี้
แล้วก็วันนี้ก็
ใช่ครับหมดแล้วครับ
น่าจะหมดแล้วอะโอ๊ยตายแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูลูกน้องหลังบ้านแล้วแหละค่ะทำไมไม่ทำของมาขายให้พอนี่เพิ่งสี่โมงเองห้าโมงเองของ
ค่ะ
อย่าไปดูเขา
หมดแล้ว
เดี๋ยวก็มันมันหลังก็ได้มีอีกหลายวันมีอีกหลายวัน
วันหลังโอเคค่ะพี่การขาวันหลังก็ได้ค่ะ
อย่างการลูกเจ้าของตลาดกันชอบอะไรที่พอเราเดินดูแล้วเมื่อกี้
เอ่อชอบบรรยากาศครับ ผมรู้สึกว่าบรรยากาศเขาเขาจัดได้ยิ่งใหญ่มาก
บรรยากาศ
ชอบตั้งแต่ตอนที่เอ่อคุณแม่ผมเนี่ยเขายืนเปิดงานอยู่
ค่ะ เอแฟ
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 ตรงข้างหน้า
หนึ่งสองสามสี่
ข้างหน้าทางเข้า
มีซ้อมเต้นด้วยนะ
ครับ
ที่พี่เอเต้นอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า
พี่เอซ้อมเต้นด้วย
ใช่ครับ
หกเจ็ดแปดเอแฟเอแฟพี่การก็ชอบจังหวะนี้เขาบอกว่า
แล้วก็ <laughs> แล้วก็แต่ละร้านก็ดูมีความคึกคักดีครับ แล้วก็เห็นแบบคนที่มาช้อปปิ้งของกินต่างๆ
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าดีใจที่ที่แบบเอ่อพี่เอเขาเขาเขาเลือกร้านมาแล้วก็มามากระจายรายได้ให้กับพ่อค้าแม่ค้าหลายๆร้านด้วยครับผม
ใช่ นะคะ อะไรนะคะ
เพลงเอแฟร์ลงไปติดลิขสิทธิ์ไหมครับ
อ๋อไม่ติดค่ะ
เพลงพี่เอเองครับ
ลิขสิทธิ์ไม่ติดค่ะเพลงพี่เอเองค่ะ
แต่ว่าไปแกะให้ได้เพราะว่าร้องไม่รู้เรื่องเลยครับเพราะว่า
ไปแกะใช่ไปแกะให้ได้ร้องไม่รู้เรื่องจริงๆพี่
เพราะเขาพูดหรืออะไรไม่รู้ตรงนั้นอ่ะ
ใช่เอ ไอ จับลิขสิทธิ์ไม่ติดค่ะ เอ ไอ จับลิขสิทธิ์ไม่ติดค่ะลง TikTok อะไรก็ได้หมดเลยค่ะไม่มีอะไรจับได้ค่ะ
อย่างวันนี้งานเปิดพี่เอเป็นงานครับเห็นฐิสากับพี่กัน ร้องเพลงบนเวทีด้วยกันเห็นแต่ในทีวีนี่เห็น
ค่ะ
น้ำตาคลอ
เออ
ค่ะมันก็คิดถึงอดีตไอ้เนี้
เลยเหรอ
ยังอดีตมันเป็นยังไงบ้างครับอยากรู้
ยเรา ไม่ เมื่อก่อนเราสองสามคนอ่ะไปไปไปที่ไหนด้วยกันบ่อยอย่างเนี้ยโดยที่ใครไม่ค่อยรู้ไอ้เนี้ยค่ะเราก็ไปเออพี่เอก็พูดได้ไม่หมดอ่ะนะก็พูดได้แค่นี้ไอ้เนี้ยคือหมายถึงว่า
ใช่
แต่พูดออกมาแล้ว
พี่เอพูดไปเถอะครับ
อ่ะเราก็เจอกันตั้งแต่เราไปเกาหลีด้วยกันแล้วนะตั้งแต่เราตั้งแต่ตอนนั้นพี่การอยู่เออเพิ่งเออเพิ่งอยู่มไหนนะคะหรือว่า
ใช่ ใช่ใช่ มหกครับ
มหกอ่ะ
เพิ่งเพิ่งเออ
มหกด้วย
อ่ะมหกที่สวนกุหลาบแล้วพี่ฐิสาอยู่ที่ไหนนะคะ
ใช่เพิ่งจบมหกสวนกุหลาบครับ
ก็ก็ก่อน
แล้ว
ก่อนเล่นละครพี่เอ
ก่อนเล่นละครใต้ฟ้าตะวันเดียวไอ้เนี้ยค่ะแล้วเราก็เจอกันแล้วก็ตอนแรกน้องๆก็ อยู่แม่เดียวกันนะคะลูก
พี่พี่ยิ้มอะ
เออพี่พี่ยิ้มแต่รายละเอียดลูกถามแม่ลูกๆเอาเองนะแม่ไม่ค่อยรู้เรื่องแม่รู้แค่ว่าน้องๆเป็นเด็กสังกัดแม่แล้วแม่ก็เต็มที่กับน้องๆในการปั้นฐิสากับปั้นน้องกันแล้วก็เราก็รักทั้งคู่ไอ้เนี้ยค่ะ
เออยิ้มอะไรก็ไม่
อย่างเมื่อกี้แม่ยืนข้างเวทีแม่เห็นลูกๆร้องเพลงคู่กันแม่เป็นยังไงบ้างครับภาพเก่าๆยังไงภาพเก่าๆมันเป็นยังไงบ้างครับ
เออ ก็คิดถึงวันเก่าๆสมัยที่เรา ก็คือให้น้องๆเรียน acting อย่างเนี้ยค่ะแล้วก็
ใช่
พี่การฝึกร้องเพลงพี่ฐิสาก็เรียนการแสดงที่บ้านเอ้พี่การกับพี่ฐิสาเรียนที่บ้านรุ่นเดียวกันไหมคะ
รุ่นเดียวกันครับ
อ๋อก็เลยแบบเรียนอยู่ห้องเดียวกันหมายถึงว่าเลยสนิทกันเรียนอยู่ห้องเดียวกันมันก็เรียนห้องเดียวกันแต่แม่ไม่ค่อยได้เข้าแสดงว่าครูปกครองไม่ค่อยอยู่บ้านใช่ไหมคะตอนนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่ะนักเรียนก็อาจจะแบบเล่นกันบ้างไอ้เดี๋ยวค่ะเออเดี๋ยวหมายถึงว่าเหมือนสนุกเป็นเพื่อนกันเนี่ยเดี๋ยวอ่ะ
ต่อบทต่อกรกันอย่างนี้ต่อบทต่อกร
อาจจะเผลอแลกเบอร์กันบ้างโดยที่ผู้ครูปกครองไม่รู้ไอ้เนี้ยอะไรแบบเนี้ยแต่
เออพี่เอรู้สึกไงครับวันนี้หลายคนรู้สึกว่า
มีความสุขเหมือนกับว่า reunion เอาคนเก่าๆที่เราเคยรักที่ที่เราเคยรักตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันอ่ะมาเจอกันวันนี้มีทั้งพี่เคนภูมิภูมิมีพี่กันมีอีกหลายๆคนน้องอแมนด้าทุกคนเนี่ยค่ะความสุขของคนรุ่นเราอ่ะแค่ได้เห็นเด็กที่เราเอ่อฟูมฟักแล้วก็ดูแลมาตั้งแต่เด็กยังอยู่ในสายตามาให้เราได้ยิ้มมาให้เราได้มีความสุขแค่นี้ก็มีความสุขแล้วนี่แหละค่ะคนเป็น
ครับ ใช
จริงๆ
่
แม่
จริงๆพี่เอเชียเหมือนชาวเน็ตไหมครับผม
เออพี่เออะอะไรก็ได้ถ้าเป็นความสุขของเขาทั้งคู่ไอ้เนี้ยค่ะอะไรก็ได้ที่เป็นความสุขของทุกคนก็
และพี่เอลองถามเขาดิเขามีความสุขไหมครับ
ลูกแม่ว่าอย่างนั้นให้แม่ยืนนี้ดีกว่า
เอาเฮียยืนนี่แหละจะไปไหนล่ะ
พี่การอะไม่ยอมให้ไปเนี่ยพี่ฐิสาก็ไม่ยอมให้ไปอ่ะพี่ตี
ครับ
จากตอนนั้นจากตอนนั้นที่ว่าเออเขาก็คู่เขาน่ารักตอนนี้ยังน่ารักเหมือนเดิมไหมคะ
น่ารักกว่าเดิมไหมครับ
น่ารักเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงไงเดียวคนเป็นแม่เอื้ออาทรลูกเหมือนเดิมค่ะไม่เปลี่ยนแปลงไงเดียวค่ะนะ
น่ารัก
รัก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 ฐิสานะ
รักพี่เอครับรักพี่เอครับ
เรียกใช้น้องทั้งคู่ได้นะคะงานจิ้นงานไม่จิ้นก็ใช้ได้หมดเลยนะคะไอ้เดียวค่ะ
งานคู่หรือเปล่าคะ
ได้หมดเลยค่ะคุยกับผู้จัดการทั้งคู่เอาเองเลยค่ะวันนี้มาในฐานะแม่เดี๋ยว
อ่า ท้ายแล้วให้แม่ฝากตลาดเรามีถึงวันไหนอะไรยังไงตรงไหน
ก็ ฝากตลาดเอแฟร์ตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนนะคะที่เดอะมอลล์บางกะปินะคะที่ฮอชั้นเอ่อเอ่อฮอ
จี
ชั้น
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 จี
จีครับ
จี นะคะมาเดินกันได้นะคะร้อยกว่าร้านค้านะคะสนับสนุนทุกคนเลยนะคะดูให้ดีนะคะศิลปินมีทุกวันเลยนะคะตั๊กแตนชลดาอะไรก็มากันก้านตองเอ่ยพี่บีมกวีอะไรก็มากันอีกและพรุ่งนี้มีประกวดหนูน้อยเอแฟร์ด้วยนะคะอะไรแบบนี้ค่ะนะเชิญกันได้ค่ะพี่เอรักทุกคนเลยอยากให้ทุกคนรักพี่เอด้วยโดยการมาเดินเอแฟร์กับพี่เอนะคะขอบคุณค่ะ
การตอง ขอบคุณครับ
เอาซับเหงื่อก่อนแล้วค่อยถ่ายภาพนิ่งพี่เอ
อ่าได้เลยค่ะ
ซับเหงื่อที่